สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเก่งนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันในสัปดาห์ที่ 2 กันแล้วนะคะพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือคำที่ใช้บอะนอบันและใช้บันรอหันค่ะเป็นอย่างไรมีวิธีการใช้แตกต่างหรือวิธีการอ่านอย่างไรบ้างและคำว่าบอะนอบันมีแค่เพียง5คำเท่านั้นนะคะลองศึกษาดูนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะเรียนนะคะก็ต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะข้อที่1นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับคำที่ใช้บอะนอบันและบันรอหันค่ะ ข้อที่2ค่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถที่จะเขียนคำที่ใช้บอะนอบันและบันรอหันได้ค่ะพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
เราก็มาดูคำที่ใช้บอะนอบันนะคะบอะนอบันใช้เขียนนำหน้าพยางค์เพื่อให้เป็นคำซึ่งคำที่ใช้บอะนอบันในปัจจุบันนี้เรามีใช้เพียง5คำเท่านั้นค่ะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะเมื่อทราบแล้วเนี่ยเราก็ต้องจำให้ได้นะคะเราก็ใช้ให้ถูกค่ะไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเก่งก็จะมาร้องเพลงให้นักเรียนฟังนะคะ ในเนื้อเพลงนี้จะมีคำว่าบัน คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฟังนะคะว่ามีทั้งหมดกี่คำ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังเพลงกันเลยค่ะ
บันทึก ระลึกไว้ บันดาลใจ ให้รื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่างบรรดา อีกบัญชา ควรระวัง
เป็นไงคะ พอฟังออกไหมคะ เดี๋ยวลองฟังอีกสักหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมค่ะ
ทึกระลึกไว้บันดาลใจ ให้รื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายา บันได ไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขา เขียนบันต่าง บันดา บอีกบัญชา ควรระวัง
จบกันแล้วนะคะ ไปลองดูกันนะคะว่ามีคำว่าบันกี่คำค่ะ พร้อมแล้วไปดูพร้อมคุณครูเลยค่ะ
จากเนื้อเพลงนะคะคำที่ใช้บอะนอบันคำแรกก็คือคำว่า บันทึกค่ะคำที่สอง บันดาลค่ะต่อมาค่ะ คำที่สามค่ะ บันเทิงคำที่สี่ บรรลือและคำที่ห้าค่ะไปดูกันเลย บันไดนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะมีคำที่ใช้บอะนอบันอยู่เพียง5คำเท่านั้นนะคะนอกนั้นจะใช้บรอหันนะคะไปดูกันเลยค่ะบรอหันเป็นอย่างไร คำที่ใช้บรอหันนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมารู้จักตัวรอเรือ2ตัวที่เขียนคู่กันที่เราเรียกว่ารอหัน คำที่ใช้บรอหันเราก็อ่านว่าบันเหมือนกันนะคะทีนี้วิธีการอ่านเนี่ยรอเรือ2ตัว จะไม่มีตัวสะกดก็คือบรอหันเนี่ยนะคะไม่มีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะและมีนอหนูสะกดเช่นคำว่าจัดสรร นักเรียนดูนะคะ คำว่าจัดก็ปกตินะคำว่าสรรเห็นไหมคะมีรอหันใช่ไหมคะก็เป็นสออะนอสันเหมือนกับคำว่าบันค่ะก็เป็นบอะนอบันค่ะต่อมาก็มาดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะที่ใช้บรอหันค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะมารู้คำที่ใช้บรอหันนะคะคุณครูก็จะมีเกมมาให้นักเรียนนะจะให้นักเรียนเลือกคำโดยครูจะมีคำถ่ายมาให้ไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ บันหนึ่งหมายถึงภูเขาเริ่มจับเวลาค่ะที่หมายถึงภูเขาน่าจะเป็นคำใด คำว่าบรรพตหรือบรรดาดีคะ เลือกแล้วคือ ถูกต้องค่ะใช้คำว่าบรรพตนะคะ ต่อมามาดูข้อที่2กันเลยค่ะ ข้อที่2บันสองหมายถึงสำเร็จค่ะเริ่มจับเวลาเราจะเลือกคำใดดีระหว่างคำว่าบรรจุและบรรลุ คำว่าสำเร็จค่ะนั่นก็คือคำว่า บรรลุนั่นเองค่ะถูกต้องไหมคะไปดูคำที่3กันเลยค่ะ คำที่3นะคะ บันสามหมายถึงชี้แจงหรืออธิบายให้ฟัง มีตัวเลือกอยู่2ตัวเลือกนะคะ เริ่มจับเวลาค่ะ จะใช้คำว่าบรรยายหรือบรรยากาศดี นั่นก็คือ บรรยายค่ะ ถูกต้องไหมคะ ไปดูบันที่4กันเลยค่ะ บันที่4นะคะ หมายถึงประจบกัน จดกันหรือใกล้ชิดติดต่อกัน เริ่มจับเวลาค่ะ จะเลือกคำว่าบรรดาหรือบรรจบดี คำตอบก็คือ บรรจบนั่นเองค่ะ นักเรียนถูกต้องไหมคะ ไปดูบันตัวที่5กันเลยค่ะ บัน5หมายถึงทั้งหลายทั้งปวงหรือทั้งหมด จับเวลาค่ะ คำใดดี ระหว่างบรรทุกกับบรรดาค่ะ เอาอะไรดีคะ ครูเลือกคือ ถูกต้องไหมคะ ครบทั้งหมด5คำแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาดูนะคะคำที่ใช้บรหันเนี่ย ไม่ใช่มีแค่5คำนะ มีเยอะแยะเลย ที่นักเรียนจะได้พบกับในใบงานนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูใบงานนะคะ คุณครูก็จะมาสรุปคำที่ใช้บรหันจากคำทายของครูนะ คำแรกคือ บรรพตค่ะ คำที่สอง บรรลุ บรรยาย บรรจบ บรรดา และยังมีคำอื่นๆอีกมากมาย เช่น บรรยากาศ มีอะไรคะ คำว่าอะไรคะ บรรณารักษ์ เห็นไหมคะ มีหลายคำเลยนะคะ ทีนี้พร้อมแล้วนักเรียนก็ อย่าลืมนะ ถ้าเป็นบอะนอบันเราจะใช้เพียง5คำเท่านั้น มีคำว่าอะไรบ้าง ลองไปดูกันนะคะ ทีนี้ก็ลองมาทำใบงานกันเลยค่ะ ใบงานของคุณครูนะคะไม่ยากเลยนะ เป็นใบงานเนี่ยให้นักเรียนเลือกใช้คำโดยเติมข้างหน้าด้านหน้านะคะ ว่าจะใช้บอะนอบันหรือบรหันนะคะ เป็นใบงานออนไลน์ นักเรียนก็เติมคำนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นคุณครูมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 10 ข้อ 10 คำนะ ตั้งใจทำกันทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าบอะนอบันมีใช้แค่5คำนะคะ ส่วนคำอื่นที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือบรหันตั้งใจทำนะคะ คุณครูรออยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ